ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่างตีจากร้านสมายทีนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ประกอบ เครื่องนะครับผม เป็น Notebook MSI นะครับผม ตัวนี้จะเป็นโมเดล จี พี เจ็ดสิบสอง นะครับ เจ็ด อาร์ อี เอ็กซ์ นะครับผม อ่า Leopard Pro นะครับตัวนี้ อ่ะ เริ่มกันดีกว่าครับ เดี๋ยวเห็นสภาพก็ตามนี้เลยครับ รื้อออกหมดครับผม เพราะว่าเนื่องจากผม ได้ทำการซ่อม body ไปนะครับ body ขาเขาหักมานะครับผม ผมก็เลยต้องซ่อม อ่ะครับแหละ ซ่อมก็คือฝั่งขวานี้นะครับ แตก ก็จะเป็นการยากาวประมาณนี้นะครับผม อ่ะ ก็คือ จะลูดเข้าลูดออกได้ปกตินะครับ ไม่มีแตกหักนะครับผม อ่ะ ตัวนี้ body ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่า ช่วงหลังยังครบหมดทุกทุกอย่างนะครับ ก็เลยไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยน body นะครับ เราก็ทำการซ่อมอย่างเดียวได้ครับผม อ่ะ เริ่มเลยดีกว่าครับ อันดับแรกตัวเครื่อง อ่ะ เอามาตัวเครื่องกันก่อนนะครับ ขอเก็บก่อน ตัวนี้ก็จะมี ตัวเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะ มีแรมใส่ได้สองสล็อตนะครับผม อ่า ตัวนี้เหมือนจะเป็น เอ็ม ทู ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์นะครับผม อ่ะ ตัวนี้ช่องนี้จะเป็น ดี วี ดี นะครับ เริ่มมาเลยครับผม อันดับแรกเราก็เอา body ที่ ซ่อมแล้วนะครับ เอามาสวมก่อน อืม สายโชว์ ไม่เป็นไร เดี๋ยวขอจัดแจงสายนิดนึงครับ เหมือนจะ รุ่นนี้ใส่สายยากนิดหนึ่งนะครับผม แกะอีกที ฮัลโหลครับ สวัสดีครับผม อ่าครับพี่ครับ ว่าไงครับพี่ อ่า พี่ผมปลายทางพี่ ครับ ยี่ ใช่ครับผมชั้นสี่ครับผม เอ้ยชั้นชั้นสองพี่รายรายรายละเอียดขึ้นชั้นสี่เหรอพี่ ใช่ครับ เอ่อมันเป็นหน้าจอของโทรศัพท์อะพี่ ครับขอบคุณครับพี่ อ่ะเดี๋ยวขอเรียงสายที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ผมจะเฟลในเรื่อง จำไม่ได้ว่าสายอยู่ยังไงครับ น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เราใส่สายก่อนเลยครับ ยัดสายเข้าไปก่อนครับ แล้วตามด้วยโครง นะครับ ส่วนในกาวตัวที่ซ่อมนะครับ ก็จะเป็นกาวเฉพาะนะครับของทางร้านนะครับผม อ่ะประมาณนี้ได้แล้วครับ ต่อไปก็มาขันน็อต ขาจอกันครับ ตัวนี้ผมต้องรื้อมาหมดเลยนะครับ ทั้ง แบตเตอรี่หรือทั้ง body ออกมาเลยนะครับ เอาทั้งจอทั้งบาน ขันน็อตยึดขาจอก่อนนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับผม อ่ะ พอยึดไว้ได้ประมาณนี้แล้วนะครับ ผมก็จะมา test กันว่า เอ่อ body ใช้งานได้ไหม เดี๋ยวผมขอ test คร่าวๆก่อนนะครับ ก็คือการโยกไปมาแค่นี้ครับผม เปิดปิดได้ปกตินะครับ อ่ะ ต่อไปก็มาไล่ใส่สายพวกนี้ให้ครบนะครับผม มันจะมีแพรจอนะครับ มีแพรจอใส่แพรจอก่อนนะครับ ล็อกแพรจอให้เรียบร้อย จัดแจงสาย เหลือ Wi-Fi นะครับ พอใส่แพรจอแพร Wi-Fi ได้แล้วนะครับ เรียงสายก่อนเลยครับ
เข้าร้านแล้ว ไม่ติดไลฟ์สดอยู่
ตามนี้ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะใส่แบตเตอรี่นะครับผมครอบแบตเตอรี่เลยครับ
ข้างนอก
เพราะว่าแบตเตอรี่ตัวนี้เป็น built-in นะครับผมต้อง ต้องใส่แบตเตอรี่ก่อนนะครับผม ถ้าใครต้องการเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็ต้องเปิดฝาหลังออกก่อนถึงจะเอาแบตเตอรี่ได้นะครับผม โอเค พอได้ประมาณนี้แล้ว เราก็มา ประกบฝาหลังก่อนนะครับ
โอเค
นี่นะครับฝาหลัง ตอนนี้เช็คความเรียบร้อยแล้วก็โอเคครับครบถ้วน
กินอยากกิน
ประกบฝาหลังนะครับผมตามนี้
ไปซื้อไปซื้อมาทำแบบ
ก็ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะครับผมให้มันดัง อ่ะตัวนี้ก็ลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นเอาช่องถาดซีดีมาเป็นอ่า external นะครับผมใส่เป็นฮาร์ดดิสก์อีกตัวหนึ่งนะครับผม เข้าไป
ไม่ชัดอ่ะ ใช่ เพราะว่ามันคือว่ามันต่ำอันนั้นมัน
โอเค เข้าแล้วครับผม
มันต่อ
หลังจากนั้นก็
มันไม่ชัด
ขันน็อต body หลังนะครับผมให้ครบถ้วนนะครับ
มันไม่ชัดอ่ะเออ เขาอยากเอาเงิน
ขอเปลี่ยนหัวไขควงนิดนึงครับใช้ลำบาก
เขาอยากกินอย่างเงี้ยรู้สึกว่าไม่ค่อยชัดอ่ะ
ขออนุญาตเปลี่ยนหัวไขควงครับ
เออ อยากรู้ก็พูด โหยผมว่าอยู่ห้าร้อยแล้วเนี่ยเออ ไม่ใช่คือห้าร้อยเราอยากลอง ก็ ก็โอเคใช่ไหม
อันนี้ครบนะครับผม น็อตแต่ละตัว
อืม
จอครับสิ่งสำคัญเลยก็คือสองตัวนี้นะครับขาจอขาจอนอก กับด้านในนะครับผมสำคัญเลยถ้าไม่มีถ้าแตก body ก็จะเปิดปิดลำบากนะครับยากและอาจจะทำให้ หัวน็อตหักนะครับผม
มีความรู้สึกว่าน็อตลูกค้าจะหักไปหนึ่งตัวนะครับ
เป็นน็อตขาจอ ผมจะลองใช้ตัวอื่นดูนะครับ
ไม่แน่ใจว่าจะได้ไหม เรียบร้อยครับคลายไม่ออกครับ
พยายามประกอบให้ครบนะครับผม เป็นไง
อ้าวน็อตครบครับผมไม่มีขาดไม่มีเกินนะครับ
ต่อไปก็เรามาใส่จอกันครับ อ่ะ ผมจะใส่ให้ครบถ้วนนะครับผมก่อนที่จะเทสอีกรอบ นี่นะครับหน้าจอ
จอตัวนี้จะเป็นอยู่ สามสิบ พินนะครับผม โอเค พอใส่แล้วก็ ล็อกกาวครับให้เรียบร้อยนะครับ
อ่ะพอล็อกกาวเรียบร้อยแล้วก็ เอาวางแท่นนะครับผมให้เข้าล็อกให้ตรงล็อกนะครับ
ตัวนี้ยึดน็อตไว้คลายก่อนนะครับ ตัวขาจอฝั่งนี้
อ่ะโอเค ก็ลงล็อกแล้วนะครับผม พอลงล็อกแล้วผมก็จะขันน็อต ให้ยึดก่อนนะครับ
แตกข้างหนึ่งนี่ยุ่งเลยนะครับผม
ส่วนใหญ่จะเจอเยอะนะครับผมในส่วนของ เอ็ม เอส ไอ นะครับ ในกรณีที่แบบว่า body แตกนะครับผม ขาบานพับหักอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้ายังมีชิ้นส่วนอยู่อย่างเงี้ย ผมก็ยังพอซ่อมให้ได้เลยนะครับผม พอใส่จอเรียบร้อย อันนี้เป็นน็อตฝั่งนี้ไม่ใช่
สวัสดีค่ะ พี่ไว้จะมาซ่อม ที่พี่ไลน์มาค่ะ
ครับเอ่อไลน์มาที่ อันไหนครับพี่
ที่อโศกเนี่ยแหละค่ะ
อโศกเนาะ
แค่แค่ไลน์มาถามว่ามันมันอาการเป็นแบบนี้ซ่อมได้เปล่า น้องแค่บอกพี่ว่าเอา
เอามาดูดีกว่าพี่เพราะอาการมันไม่แน่นอน
จ้ะ อันเนี้ยพี่เคยเอามาเปลี่ยนกระจกที่ได้แหละทีเนี้ย
ครับผม
แขกอะส่งกลับไปให้แขกที่ฮ่องกง
อือฮึ
เรียบร้อยแล้วนางก็ใช้นางบอกว่าใช้ได้สามวันแล้วจอก็ดับไปเลย
หืม
เขาเอาไปลงน้ำหรือเปล่าพี่
เอาจริงนะไม่ชัวร์แล้วก็เนี่ย ตอนพี่กดอะคือชาร์จแบตแล้วแล้วก็มันมันเหมือนมันเหมือน
อ่ะ
เขาเรียกอะไรนะ
น็อตขาจอนะครับ
กดแล้วมันสั่นๆอ่ะเหมือนมันเข้าแอปพลิเคชันได้อะ
ครับ
แต่หน้าจอมันไม่ขึ้นอ่ะ ลองเถอะป้าลองกดดูดิมันเหมือนรู้สึกว่าแบบ
อืมเครื่องติด
เห็นปะมันเหมือนแบบ
เครื่องซีรีส์อะไร
สี่
ห้า
เอ้ยห้า
ซีรีส์ห้าค่ะ
โห
ต้องแกะดูอ่ะไอ้ไก่ขอดูใบงานแล้วหน่อย
อืมซีรีส์ห้า
ขอดูใบงานเขาหน่อยเดี๋ยวเขามีใบงานให้ปะ
เออพี่ไม่ได้เอาใบงานเก่ามาให้ดูด้วยอ่ะ ดูได้อยู่ไหมอ่ะ ครับ
โอเคยึดขาจอเรียบร้อยนะครับ
เออพี่พี่ทักพี่พี่ยังมีไลน์ของที่ร้านผมอยู่ใช่ไหมพี่
มีมีค่ะ ให้พี่ทักไปไหม
ครับผมเดี๋ยวพี่ลองทักมาอีกทีครับ
นี่นะครับได้มาแล้ว เราก็จัดเรียงสายให้ดีนะครับ ก่อนที่จะประกบอีกรอบ
อ๋อ
ประมาณนี้ อันนี้ก็คือฝาครอบนะครับ ครอบบอดี้เลยนะครับ ไม่ตรง ตรงใส่ใหม่ครับ
พี่รับไปวันที่สิบสอง
ก็ ขอดูก่อนนะไม่ไม่ชัวร์ว่ะ
อ่ะฮะ
จออาจจะเสีย
งั้นเดี๋ยวผมออกไปรับก่อนนะ
ใช้เวลาซ่อมนานไหมตัว
ต้องดูก่อนพี่ว่ามันเป็นอะไร
แพงไหมจอ
โอ้โหซีรีส์ห้าแพงครับ
คุ้มไหมอ่ะหรือว่าต้องซื้อใหม่
ก็เดี๋ยวต้องดูราคาก่อนนะพี่
เดี๋ยวผมแจ้งให้อีกทีนะครับคุณพี่
ได้ค่ะ แต่เราดูได้ใช่ไหมว่าแขกเอาไปว่ายน้ำมาหรือเปล่า
เขาแกะมารู้เลยครับผม
อ๋อโอเค
อ่ะพอประกบเสร็จแล้วนะครับผม อ่ะตรงนี้ของลูกค้าหักมานะครับก็จะทำมันหักเป็นแบบว่าแยกชิ้นมาเลยอ่ะแต่ว่ามันยัง สามารถใช้งานได้นะครับนี่ครับในการเปิดปิดใช้งานเครื่องนะครับ อ่ะก็ยังเปิดปิดได้นะครับผม โอเคเรามาเปิดเครื่องกันขั้นตอนสำคัญ อ่ะผมลืมใส่แท่นตัวนี้ครับใส่แท่นตรงนี้ก่อน ประกบก่อนครับ ประกบเรียบร้อยนะครับผม พอประกบเสร็จก็ กลางครับผม น่าจะแบตหมด เฮ้ยไอหนึ่งไอหนึ่งถ้ามันมาอีกทีหนึ่งถ้ามันเคลียร์โต๊ะมันให้หน่อย อะไรของมันไม่รู้เดี๋ยวเราไปรื้อทิ้งเดี๋ยวมันว่าเราอีก เรามาเทสจอกันนะครับ ถ้าเครื่องเปิดไม่ติด งานเข้าแล้วครับผม โอเคเสียบแล้ว เปิดเครื่องกันครับอ่าเครื่องเปิดติดนะครับผมเรามาดูจอจอติดไหม อ่า เอ็ม เอส ไอ ขึ้นมาแล้วนะครับผมลองดูว่าเข้า Windows ไหมครับ โอเค เรียบร้อย อ่ะจบงานไปอีกหนึ่งงานนะครับผมสุดท้ายผมก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยนะครับร้าน Smile IT จะมีอยู่สามสาขานะครับ สาขาแรก Mega Bangna นะครับสาขาที่สอง Terminal Asok นะครับสาขาที่สาม Union Mall นะครับ ตัวนี้ผมก็ทำการซ่อม body ไปเรียบร้อยนะครับผม อ่ายังมีตัวหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูว่าการไก่เอาจอไหมนะ โอเคอีกตัวหนึ่งก็ค้างอีกตัวหนึ่งนะครับผมขอจบไลฟ์เท่านี้นะครับจะไปประกอบอีกเครื่องหนึ่งครับครับสวัสดีครับ